คือหัวเราะ
พี่เขียวบอกว่าฝนตก
เอาละครับเรากลับมาถึงบ้านสาวนุ่นดัมซิ่งกันนะครับ
บอเสือ ใจบอกว่ากลับบ้าน
ฮะ
ตัวเดิมมงมนี่
ก็พี่เอาถ้าผมไม่กลับมาพี่เอาก็จะโกรธผมผมก็เลยต้องกลับมาครับ
อ้าว มาซะมาเหิง โอ้ยคุณหมอสวัสดีค่ะ
นายคุณหมอ
เออเจ้าเล่นของสูงแถวอ่ะ
นายหมอ
เอาหมอที่นั่นเป็นหมอบอกครับ
หมอ
เอา
เอาอีแม่ไงมาหนู
หมาเหรอ หมอหมาไหมเอ้ยไม่ใช่
หมอรักษาหมา
อ๋อหมอรักษาหมา
ใช่เหรอ
เจ้าก็บอกอยากให้หมอรักษาก็ต้องเป็น
ใส่แก้วนั่ง
พี่เอาเขามากับพี่เอาหรือเปล่า
ไม่
นั่นแหละแก้วหนู
เติมไปก่อนว่าสินั่ง
อ๋อมากับพี่เอา
ได้
แหม
บอขอจะนั่งห้างๆแก้วดอก
เจ๊จ๋า เจ๊จ๋า
เอาน้ำแข็ง
รับเขามาตั้งแต่เมื่อไหร่
ได้
อยู่ปากทางเนี่ย
อ๋อรับอยู่ปากทาง
เออ รับอยู่ปากทาง
ก่อนจะรับมาเนี่ยฉีดล้อมาแล้วนะ
นี่ได้ฉีดล้อโดนฉีดล้อไหม
อ๋อ
ฉีดล้อตรงไหน
หน้า
ฉีด
บ้านหนอง
หมู่บ้าน
ล้อฆ่าเชื้อไง
โคน
ไม่ได้เข้าทางนั้น
เย่
พี่เหี่ยว
ลูกคนไม่ใช่ลูกหมา
โตขึ้น พอโตขึ้นเขาจะจำหน้าพี่เอาไว้คนนี้แหละคนนี้แหละ
ไปดูไปทำหน้าดูไปทำหน้า
ลงคลิปอยู่
โตขึ้นนะแม่พาไปเตะก้านคอ
อันนี้มาจากไหนนี่
อาการ
ตอนที่เรามาถึงนะครับสลอนี่
บ้านอยู่ฝั่งนั้น
นั่ง
มาฝั่งนี้
ไม่ติดแล้วครับจะล้มแล้วครับ
บางทีเด้อ
อ๋อเขาชื่อนุ่น
เมาแล้ว
แต่เรา
โสดใช่ไหมนี่
มันก็ได้
ดู
เด้อบางคนคลิปนี้ต่าง
เอาแล้วถ้าไปโสดแล้วต้องชี้ไปฝั่งนู้น
เป็นสาวไม่ได้เลย
สดตอนนี้สดตอนนี้
ฮะ
แอบ
เอาละเอาละ
จริงไหมนี่
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะครับคนเสื้อแดงชื่ออะไรครับ ชื่อเหมียว
ชื่อเหมียวแล้วต้องหันหน้าไปนู้นทำไม
คน เสื้อเหลืองล่ะ
แล้วคนเสื้อเหลืองชื่ออะไรคะ
ชื่อเหลืองชื่ออะไร
แพม
ชื่อแบม
แพม
อ๋อ
หนอน้องแพมกับน้องเหมียว
แพมเพิร์ดนี่บอก
แพมเพิร์ดนั่นแหละเออแพมนั่นแหละ
แอม โอ้
มี
อ๋อ
ยอันนี้ก็หาแนวว่าเปรียบเทียบเอาสู้หนอก
ปีกไหม เอาทำไมอายทำไม
โอ้ยสามสี่กล้องมันกระดอกกระอายไปละวะ เจ้ากระได
ไอ้นี่เป็นเพื่อนของสาวนุ่นนะคะ
จ้ะ
เออเป็น
ถ้าอยากเปิดวาร์ปแล้วเราก็ค่อย
อ๋อ
เปิดปั๊บ
เดี๋ยวน้องมาเดี๋ยวน้องมา
อ๋อเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาครับ
หาน้องนนท์
อ๋ออยากหาน้องนนท์
ไม่มาดูค่ะมาดู
อ่ะไม่เคยเห็นหน้าน้องนนท์เหรอ
ไม่
แฟนเพื่อนไงก็อยาก
อ๋อแฟนน้องนนท์
ก็อยากทำความรู้จักกับพ่อเสี่ยวอะไรอย่างนี้น่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นน่ะมานนกลับก่อนนางมาซื้อมาไม่ทันรอบนั้น
แล้วตกลงนนท์มาคืนไหมนี่
มา
มากลับมา
ไม่มาได้ไง
ไปเปลี่ยนตอนนี้ไปเปลี่ยนจากเด็กชายนนท์เป็นนายนนท์อยู่
เป็นนายนนท์
รอสัก
ยังเป็น
เฮ้ยเขายัง
ครู่
เด็กชายอยู่
ไม่นายหรอ
เขายังไม่นาย
เอาหนูนึกว่าแต่ย่าง16อะไรอย่างนี้
พ่อเขาไม่พาไปเปลี่ยนไงทำไมถ้าไม่มีพ่อไปไอเซ็นให้โป้งให้ก็ไม่ได้
ดูเขา จะอายทำไม
อ๋อยังใช้ใบ ไอบัตรประชาชน 7 ปีอยู่
เดี๋ยวเผื่อเอา เดี๋ยวเผื่อไปดังเหมือนสาวข้าวหลามทำไงนี่
น้อง เออ
สาวข้าวหลามดังมาก
ขอเวฟหน่อยวะ มีเวฟไหมเอ้ยไม่ใช่วะ
เพื่อนสาวนุ่นนะครับ
เดี๋ยวพี่จะพาไปขายสักวัน
เดี๋ยวเขาให้ FC ดูว่าของเองเนี่ย
น้องเหมียวกับน้องแบบน้องแพม
เอ้ยขอให้ FC จ๋า
เห็นสาวไม่ได้
ทำไมต้องเสียง
อ้าวอ้าวเอาแล้วครับ
เอากับ
เอาแล้วครับ
ทำไมต้องเสียงสูง
สาวไม่ได้
ตัวไผ่ตัวมันเด้อบัดนี้คอย
แหมเห็นสาวแล้วขอวงขอเว
เอ อ
นี่
เฮ้ย
ตีนเด้อตีน
เฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้วขยับไปทำไม
เฮ้ยเฮ้ย
เขาไง
แล้วขยับไปทำไม
ตัวเองจะถีบเขาก็คือถีบ
ที่ ตัวเอง
อ๋อ
มีการขอเฟซต่อหน้าเราเลยเนาะ
เออ เนาะ
ไม่ใช่เขาจะเอาให้
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่เลยพี่ไม่ได้พูดคำว่า
FC
FC เลยเมื่อกี้
นี่หนูลองไปนั่งใกล้ผู้ชายแบบนี้ดูอ่ะ
ดู
อ่า
เนาะ
ก็ตัวเองจะถีบเขาก็ต้องเถิบมาใกล้ๆเรา
ไม่เลยไม่ได้ถีบ
เจ๊จ๋า
นาน
เลย
เจ๊จ๋า
แล้ว
ที่จะขยับมีตั้งเยอะตั้งแยะเนาะที่จะขยับนะ
เอ้ยเอ้ยตัวเองจะถีบอ่ะ
ตั้ง
เออ
น้องถีบกลับขึ้นมาเนี่ยน้อง
เออไม่ได้ถีบไม่ได้น้องก็แค่ซุกหลังไส้
อ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องโตดก่อน
ฮะ
พี่เยาบอกว่าพี่เยาปวดตดแล้วน้องว่าไงนะ
เออนี่ปวดตดอีก
เออ
ปวดตดนะเนี่ย
ยิงลุกค่ะ
คน
พี่เอาบอกปวดตดครับ
เอาก็น้องบอกว่า มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องตลกหรอกแต่แบบยังไงอะ
มารยาทหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ชาติหน่อยอย่างนี้
ถ้าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าแบบได้ ถ้าได้ดมกลิ่นตดอะมันจะดีต่อสุขภาพ
อ๋อมันจะดีต่อสุขภาพ
ใช่ไหม
อันนี้เขาเรียนจริงๆนะนี่เขาเป็นพยาบาลจริงนะนี่
นี่นะคะฟังน้องเขาไว้นะคะ
แสดงว่าเวลาเจ้าของตดนี่คลุมห่มผ้าใช่ไหม
เรียนพยาบาล
ตดเองดมเอง
ตนเองดมเอง
ใช่ไหม
อ๋อตดเองนมเอง
โอ้แสดงว่าเราสุขภาพดีนะโดนเจ๊จ๋าตด
พอจะเจ๊จ๋าสุขภาพดีเลยเนาะ
รู้แล้วทำไมเจ๊จ๋าสุขภาพดีโดน
เจ๊จ๋า
ตดทุกวัน
อันนี้ความรู้ใหม่นะคะ
เจ๊จ๋าต้องไม่ปล่อยแล้วต่อไป
อันนี้เขาเรียนพยาบาล4 ปีเนาะเนียงเนาะจ้า
อันนี้เป็นหมอเหรอหมอหมา
ยังไม่เป็นหมอค่ะ
เรียนอยู่น้องยังเรียนอยู่เรียนพยาบาล
เป็นพยาบาล
อ๋อนักศึกษาวิชาแพทย์
อยู่ ใช่ค่ะ
เป็นนักศึกษาจ้ะ
เป็นนักศึกษาอยู่
จ้า
อืม
ยังเรียนอยู่
เรียนแบบไหนบ้าง
โอ้รู้ประสบการณ์ตรง
น้องๆ
เบื้องหลังนะครับ1
สอนอะไร
ไม่
2
ค่ะค่ะ
หมา
3 4ตัวนะครับกล้อง5กับของผม
พี่สนใจมารักษากับหนูไหมคะ
โอ้ย
กล้อง5ตัวครับจุดนี้ ช็อตเดียวกัน
นี่หมอเจอหมอ
ไผ่แย่งลงกวนคุณดันสนะเอาไว้ไฟกับมีพร้อมแข่งกันเลยเด้อ
อันนี้ก็หมอ
เออ
หมอผีเหรอนะ
อะไรนะ
อันนี้หมออะไรนะ
หมออะไรนะพี่เอ๋
หมออะไรนะ
หมอผี
หมอผี
หมอผีต้องสับเปลือ
เออ คู่กันไก่เลยไง
อ๋อ
นี่ก็เป็นกู้ภัยแต่เรียนจบ
เรียกว่าหมอข้างถนน
เยอะมาก
หมอข้างถนน
อะไรมาบ้าง
เรียนเยอะอะ
เรียนเยอะอยู่
เยอะอยู่
ตอนนี้ได้เป็นครูแล้วนะ
เป็นครูแล้วบอก
ก็
เป็น
ใช้เป็นครู
ครูสอนอะไรนักเรียน
สอนหมาเอ้ยไม่ใช่
แบบเวลาอบรมน้องๆอะไรอย่างเงี้ย
อบรมไอ้
อ๋อ
CPR นี่เหรอ
ใช่
โอ้เยอะ
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรเงี้ย
อ๋อ ปฐมพยาบาลเบื้องต้นเดี๋ยวเราตอนนนมาก่อนเนาะทำเต็มทีจมน้ำเนาะเราต้องผายปอดใช่ไหม
โอ้อย่าถามเลยน่าจะเยอะกว่าน้องนะ
เออ
เออ
เนาะเราต้องผายปอดไหมคะ
เรียนอะไร
เจเนนเรียนดำน้ำเรียนโหนพูด
เรียนดำน้ำนี่หน้าดำ
เรียนโหน
ไม่ใช่พูดผิด เรียกอะไรนะ โรยตัวอะไรแบบ
ตัว ดำน้ำ
ที่
รถตู้มาแล้วรถตู้มาแล้ว
ครบทุกอย่างอ่ะ
กดข้ามก่อน เอาอะไร
เป็น แกมีรถ
ปะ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 
พยาบาล
แกเป็นกู้ภัย
เป็นกู้ภัย
เป็นหมอข้างถนน
หรือค่อยเป็นกู้ชีพ
กูคืนน้องหมอข้างถนนพันวะอันนั้นก็ได้
แต่นี้แกมีรถ
เอาก็หมอข้างถนน
รถพยาบาลคืออุปกรณ์ครบ
เก็บข้างถนนไง
เจ๊โบ๊ทเอาอีกดิ
โอ้จ้ะ
ขับเองด้วย
เอาคันนั้นพี่แนนขับเองตลอดเหรอขับเองตลอด
แล้วใครจะขับเลอะ
ไม่เห็นสวนกันบ่อยมากกันรถกันไม่รู้ว่าใครขับ
แล้วเวลาสวนกันไม่ค่อยเปิดเตะใส่กันหรอก
เปิดอะไรใส่กัน
เปิดเตะ เตรเตรเตร
ก็มัน มีสองคันนะ
ไอ้นั่นไอ้อ้วน
คันที่เป็นสีเขียวสติ๊กเกอร์สีเขียว
สีเขียว
คันของพี่แนนสีเขียว
ตอนนี้
ดูดีๆมันจะมี82กับ86
น้
ของพี่แนนคันไหน
องเหมียวนี่ค่อนข้างพูดเก่ง
เขียว 82
สีเขียวคันเขียว
คันที่ขับไปบ้านไอ้เลยเอ้ยบ้านตะเหลาอ่ะ
นะครับ
ที่ไปเปิดออดใส่บ้านตะดมอ่ะ
แต่น้องแพมเนี่ยไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับ
วันนั้นน่ะ
ที่
พูดน้อยต่อยหนักครับคนนี้
เขาแตกตื่นกันทั้งหมู่บ้าน
<laughs>
เอายังไม่ให้วาร์ปเวฟเลยเนี่ย
อุ้ยอย่าว่าแตกตื่นวันนั้นแม่เขาป่วยอ่ะ
ยังไม่ได้ถามเลยสองคนมีแฟนหรือยัง
ไปรับแม่เขาไปโรงพยาบาลนะเปิดไฟวิ่งมาวิ่งมาไปจอดอยู่
มีแฟนยังเนี่ย
เอาลังเลแล้วลังเลแล้ว
หน้าบ้าน
เขาเพิ่งมาจากบ้านใช่ไหมวันนั้นอ่ะ แม่ใครวะที่เราไปจอดรถหน้าบ้านอ่ะ
มีแล้วทั้งสองคนเลยบอก
เขาอยากติดตาม
อยู่กับเขานี่ บ้านเสียสมน่ะ
ใครโสดนะ
พาแม่ไปหาหมอ
เปิดให้ดูเลย
อ๋อน้องแพมโสดอยู่
น้องแพมเพิร์ด
เอาละครับน้องแพมโสดอยู่นะครับ
พูดเพลงยิ่งดังอ่ะ
น้องแพมเพิร์ด
แพมเพิร์ดบ่
น้องแพมเพิร์ดมีปีกด้วย
น้องแพมกับน้องอะไรนะ
เหมียวค่ะน้องเหมียว
เหมียว
อย่าอยู่ใกล้พี่เอ๋วนานนะครับเดี๋ยวเป็นเสือเลยนะครับ
เอ้ยบักตีบักให้
<laughs>
ดูบัก
ผมต้องอยู่ใกล้เจ๊จ๋าไว้เผื่อมือตีนไปจะได้ขวาทันครับ
มีแฟนแล้วแต่หากิ๊กอยู่ก็กิ๊กยังอยู่ข้างๆนี่ไง
เจ๊จ๋าว่าไง
กระดิกแล้วกระดิกแล้ว
กิ๊กกิ๊ก
ไม่หา
เจ๊จ๋า เฮ้ยขวดเป่าอยู่ไหนวุ่นเขี้ยขวดเป่าออกวุ่น
ไม่เป็นไร
บักตีบักห้าหนึ่งหัวแตกดิ
เราก็หายกันนี่เราก็มีกิ๊กต่าง
จัดไป
พี่ก็หากิ๊กอยู่เหมือนกันนะพี่อยากได้ คนเดียวไม่ work อ่ะ
คนเดียวไม่ work
อันนี้ไม่ได้เมาเลยนะเมากับข้าวข้าวเยอะมากเลยนะ
ดู
เมาเนื้อวัวหรือเปล่าเนี่ย
กับทุกอย่างอ่ะ
โดนตัวไหนมาวะ
ยำต้มพะโล้ปลาลาบ
ทุกอย่างเลย
ไอ้นั่น
เนื้อ
วัว
วัวหันวัวหันวัว
หัน
วัวหัน
หันวัวหันค่ะ
ไปขโมยเบียร์เข้ามาอีกแล้ว
ไม่ใช่หมูหันนะ วัวน้อย
โอ้
โอ้ไม่น้อยนะเจ๊จ๋า
สาวเชียร์เบียร์มาแล้วค่ะสาวเชียร์เบียร์
ตัวบักไงเลย
ตัวใหญ่
เอาสาวนุ่นมาแล้วครับ
เห็นขวดเบียร์ด้วยนะเอาออกหน่อยดิ
จะไปไหนอีก
ไม่ได้ไปไหนจะเอาโทรศัพท์
เอาขวดเบียร์ไว้ข้างหลัง
เอาตัวเดียวไปกันละ
ห้ามโปรโมท
เหลืองแน่ๆเลยคลิปเนี้ย
ทำไม ไม่เป็นไรดิ
เยอะแล้วเนี่ย
อ้าวมาแล้ว
นุ่นทำไมตดอย่างนั้นล่ะ
แค่เดียวเลยตด
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
19 เท่ากัน
19เท่ากันทุกคนเลยใช่ไหม
แต่หนูเด็กกว่า ผมสั้นไง อันนี้น้องปีหนึ่งเป็นหลานสาวหนู
โอ้ล้างเสา
อ๋อเป็นหลานสาว
หันหน้ามาหน่อยแล้วสามคนแล้วห
อันันี้ญาติกัน
นหน้ามาหน่อย
อ๋อญาติแต่น้องเหมียวนี่เป็นเพื่อน
ไอ้นนท์
ตากล้องคนเก่า
หนึ่งสอง เนี่ยไอ้น้องอะไรเพเพิร์ด
เฮโล
เอาหนึ่งสอง
มองกล้องไหนว่าถ่ายถ่ายสาว
เอาก็น้องแพมไง ก็เติมแค่เพิร์ดเอง
ตอนนี้กล้องครับเพิ่มมาอีกตัวแล้วครับ
นายตัวเองขยับไปดิ
เห็นเขาถ่ายก็อยากถ่ายบ้างนะคะ
<laughs>
เนาะ
เอ็งจะลุกไปไหน
จะไม่ถ่ายแล้วนะ
ว่าจะไม่ถ่ายอะค่ะ
เอา
เห็นเขาถ่าย
หันมา
ถ่าย นี่เตะอ่ะ
เดี๋ยว
เออเออ
อี อย่านะ
ก็อย่าเบื่อกันนะคะ
ติดตัวไม่เป็นไรแต่ถ้าติดใจอ่ะ
เป็นกำลังใจให้กัน
ติดใจน้องนนท์ก็
เอ้ย
อะไรนะอะไรนะอะไรนะพี่เอ๋
ติดตัวไม่เป็นไรแต่ถ้าติดใจอ่ะงอเงาะเลย
เออ
ไหนเอากล้องออกดิ
เดี๋ยว ทำไมจะเอาหน้าปก
บอ
น้องอันนี้ขยับมาอีกน้องแพมบาง
พอ
เอ็งปิดไว้ทำไมเอ้
ขวดเบียร์
เอาผมเบียร์
ยแดงเลยอ่ะ
เกี่ยวอ่ะ
อุ้ยแดงเลย
เฮ้ย
อ่ะหนึ่งสอง
ทำไมเอ็งอ่อนโยนขนาดนี้นุ่น
กล้องไหนคะพี่
เดี๋ยวทีละกล้องว่ะเออ
ฝั่งนู้นแหละฝั่งนี้ถ่ายเสร็จแล้ว
เอาทางนู้นก่อนเอา
อ่ะอันหนึ่ง
ตากล้องเยอะเกินกัน
กล้องเยอะครับต้องทำใจครับ
สอง เอ้ยสวยค่ะ
แล้วก็อย่าตั้งภาพหน้าปกเหมือนกันนะคะ
เฮ้ยแดงจริงนุ่น
มาดูพี่เอ๋จะพูดอะไรกับน้องนุ่นต่อไป
แดงเลย เฮ้ยตีนิดเดียวเองอะ
ตีนิดเดียว
ไม่พี่เอ๋เอาน้องนุ่นบังหน้า
นุ่น ทำไมเองแดง อยู่อะแดงเลย
ก็ผิวบอบบาง
เออทำไมมัน
ผิวบอบบางให้น้องนนท์ตีคนเดียวก็พอถ้า
เออ <laughs> ให้น้องนนท์ตีคนเดียวก็พอ
แก้วน้องนุ่นแก้วน้องนุ่นอยู่ไหนเติมค่ะเติม
เอ้ยเติมก่อนเติมก่อน
อันนั้นแหละ
เอาเธอ
น้ำแข็ง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็
นุ่นหมดกี่แก้วแล้วนุ่น
ลากันแค่นี้ครับไว้เจอกัน
ไปฝั่งเขาหรือยังนั่น
นะครับ
ยัง
เอายังบ่
โอ้ ย
นี่คน
เฮ้ยใครมาวะ
จ้าปะตองจ้าจ้าปะตอง
อันนี้น้ำแข็งนี่ จะโลกหายแล้ว เมาเบียร์
ใส่แมสก่อนเดี๋ยวเป็นโควิด
ฝั่งนี้ สามสาวฝั่งนี้ครับก็จะเป็นรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นเกือบ 30
ทำอะไรไม่เหมือนชาวบ้าน รุ่นเล็กปะทะรุ่นใหญ่
อุ้ยเขาบอกว่าสาวรุ่นเละอุ้ยรุ่นใหญ่
เอารุ่นเกือบ
เฮ้ยเราเบียร์
เขาอยู่ฝั่ง
30 เนาะ
ก่อนเดี๋ยวเอา
นี้เด้อเขาอยู่ฝั่งนี้
เอาเจ๊จ๋าไปฝั่งไหน
เขาอยู่ฝั่งนี้แหละ
อ๋อฝั่งรุ่นเล็กเหรออ๋อฝั่งรุ่นเล็ก
สิว่าสาวเถากับสาวเถาทอ
โอ้ยนั่นมันรุ่นใหญ่เลยนั่นน่ะ
นี่เขายังไม่ถึง20อันนี้
โอ้
โอ้
ยอย่าให้พูดต่อค่ะ
นี่ อันนี้หน้าตาเขาได้อยู่เด้
น่าอาจจะไม่
ก็อยากเลย
รุ่นนี้20ลงครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้รุ่นเกือบจะ30
ฮัลโหล
นี่อ่ะช่างเหี่ยว
อยู่
เรานั่งทานอีกก่อน
อันนี้
อ่ะโอเคนะครับผม
บ้านอะไรนะบ้าน
ก็สนุกสนานเฮฮากันไป สรุปแล้วนะครับ
จังหวัดสุรินทร์
เพื่อนสาวนุ่นทั้งสองคนนะน้องเหมียวแล้วก็น้องแพม น้องเหมียวเนี่ยมีแฟนแล้วครับแต่ว่าน้องแพมยังโสดอยู่
ตดปุ๊บผม
พูดไปแล้วกลัวน้องนุ่น กลัวน้องเขาอาย
อะไรนะ
ไม่กล้าตดใส่น้องแต่ถ้าน้องนุ่นอยู่กล้าตดใส่
เอาน้องนุ่นอยู่แล้วดินี่
เดี๋ยวมันยังไม่มา
อ๋อยังไม่มา มันยังไม่มา
รอปวดโทษตามแล้ว
เออเฝ้ากลับบ้าน
นอน เนาะ
อาจจะโก
เสียงดัง
ใครนั่นหลัง
อีกคนหลานอีกคนนึงใครวะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ